สวัสดีค่ะพบกับดิฉันฟ้าใสปล้องเกิดในชั่วโมงพลิกชีวิตกับรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตค่ะพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงนะคะทางช่อง New Vision แห่งนี้โดยคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมทุกรายการของช่อง New Vision ของเราได้ทางระบบจานดาวเทียม PSI ช่อง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ค่ะและทางระบบอินเทอร์เน็ต ดับเบิลยู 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 ดอท newvisionchanneltv ค่ะคุณผู้ชมคะในการจัดฮวงจุ้ยบ้านนั้นนะคะไม่จำเป็นว่าเราจะต้องจัดเฉพาะส่วนของในบ้านเท่านั้นเพราะว่าบริเวณรอบบ้านเนี่ยก็สามารถเสริมฮวงจุ้ยแล้วก็เสริมโชคลาภให้เราได้ด้วยค่ะวันนี้ค่ะอาจารย์เดีย Healing Tarot จะมาจัดรอบบ้านให้คุณว่าบ้านแบบไหนควรจัดยังไงและสิ่งไหนอุปกรณ์หรือว่าอ c เซสซอรี่ที่ตกแต่งรอบบ้านเนี่ยสิ่งไหนควรอยู่ตรงไหนแล้วจะเสริมโชคลาภเสริมบารมีค่ะเราไปพบกับอาจารย์เดียกันค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเก่งบอกค่ะอาจารย์รอบบ้าน
ค่ะ
อันนี้มันก็จำกัดอีกเฉพาะคนที่มีบ้านที่มีบริเวณมีพื้นที่
จริงๆในวันนี้อาจารย์อยากจะเน้นในเรื่องของการที่ถ้าเราจะจะเลือกปลูกบ้าน หรือถ้าเราจะเลือกหอพัก
ค่ะ
หรือคอนโดที่เราจะไปอยู่ว่า อย่างแรกที่เราต้องมองอะว่าเราควรจะมองสิ่งไหนว่าเอ้ยเราควรจะตั้งบ้านของเราเนี่ยไว้ตรงไหนอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ
อืม ค่ะอ๋อ
เพราะว่าอย่างในสมัยก่อนอย่างคนจีนที่เขาจะอยู่กันภูเขาแม่น้ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะมันก็จะเปรียบเปรียบแม่น้ำสมัยก่อนเป็นถนน
อ๋อบริเวณรอบบ้านนี้ก็คือหมายความว่าเหมือนกับรอบบ้านของเราหมายถึงว่าข้างๆบ้าน
อ่า ใช่ใช่ เหมือนกับว่าอย่างอย่างสมมติว่าเราก็เออฉันอยากจะสร้างบ้านสักหลังหนึ่งหรือว่าอยากจะมีเอ่อห้องสักห้องหนึ่งฉันควรจะไปเลือกที่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะสิ่งที่อาจารย์อยากจะนำเสนอในวันนี้เพราะว่าเอ่อบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเรามืดแปดด้านเลยคอนโดแบบไหนบางคนเขาจะคิดแต่ว่า
อืม
หรูหรือว่าข้างในโอเคไหมแต่จริงๆแล้วว่าถ้าเราเลือกตั้งแต่ตอนที่เราเข้าไปอยู่อย่างเช่นบ้านสมมติว่าเราเรามีบ้านอยู่หลังนึงสวยมากเลยค่ะแต่ปรากฏว่าบ้านหลังนั้นเนี่ยปรากฏว่ารอบบ้านรอบบริเวณบ้านเขาเนี่ยไม่มีบ้านหลังไหนอยู่เลย
ใช่ใช่ โอ้
คือมีเขาตั้งอยู่บ้านหลังเดียวสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับบ้านหลังนี้ก็คือว่าเขาไม่มีเขาไม่สามารถที่จะรับพลังงานดีๆได้เลยอ่ะคือเหมือนกับพอที่ดีๆผ่านมาก็จะผ่านไปเลยไม่มีการที่จะเข้าบ้านเขาดังนั้นบ้านหลังนี้ก็จะแบบขาดเงินทองความสุขแล้วก็โชคลาภก็ไม่เข้าเนี่ยอาจารย์ถึงบอกว่าสิ่งแรกอยากให้มองว่าเออเราควรจะตั้งบ้านยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ที่อาจารย์เคยบอกว่าอย่างเช่นสัตว์ผู้พิทักษ์สี่ชนิดที่จะมีมังกรเขียวเสือขาวเนินหงส์แล้วก็เต่าอันนั้นคือเป็นสิ่งที่เราจะต้องมองอันดับแรกอยู่แล้ว
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
คืออย่างสมมุติในใจเราคิดเราอยากมีบ้านปลูกบ้านเราเอาที่ยังไงดีอะไรเงี้ยเราก็จะมองว่า ลักษณะของที่นะคะเราจะต้องให้บ้านของเราถูกโอบล้อมไม่ใช่ถูกแทงเข้าเราเห็นลักษณะไม่ได้เขียนคือเหมือนกับอย่างสมมติถนนเป็นถนนที่ที่ลักษณะโค้งแบบเนี้ย
แทงเข้ามา ค่ะ
โค้งแล้วโค้งมันโค้งหักศอกแล้วบ้านเราไปอยู่ตรง
อ๋อ
อันเนี้ยก็ไม่ดีอันนี้คือเขาเรียกว่ามันเหมือนกับเป็นเคียวอะค่ะแล้วก็เกี่ยว
ค่ะมันใช่ใช่
ใช่เกี่ยวไปแต่ว่าถ้าเป็นลักษณะของการที่ ถนนโค้งมาอย่างนี้แล้วบ้านเราอยู่ข้างในตรงที่โค้งแล้วมีการโอบล้อมอันนั้นดีกว่า
อ๋อก็คือควรจะอยู่ในโค้งมากกว่าอยู่นอกโค้ง
อ่า ใช่ใช่คือ ที่อาจารย์เคยบอกอะค่ะว่า จี้ชี่ชี่เนี่ยพลังงานชี่เนี่ยฮวงจุ้ยเนี่ยจะชอบอะไรที่เป็นการโค้งมนเราสังเกตไหมคะว่าอย่างเวลาเราขับรถไปในที่ที่เขาเรียกว่าเป็นทางที่โค้งหักศอกอะอุบัติเหตุก็เกิดบ่อยถูกไหมคะแล้วคนก็จะมองว่าถ้าคนมองในเรื่องของวิญญาณเขาก็จะมองว่าโอ้ตรงเนี้ย
อืม ใช่ใช่ค่ะ เป็นทางเป็นผีดุมีอาถรรพ์
ที่ตรงเนี้ยผีเยอะอ่าใช่อะไรแบบนี้แต่จริงๆคือถ้าเรามองภาพจริงคือเวลาหักศอกเนี้ย ลักษณะของมันตรงไงมันเข้าแบบตรงจนแล้วเรามองไม่เห็นใช่แล้วก็คือสามารถที่เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายถ้าเกิดบ้านเราไปตั้งอยู่ตรงนั้น
จะจะเรามองไม่เห็น โอ้เสี่ยงมากเลยค่ะ
ไอสิ่งที่พุ่งเข้ามาค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่ อาจารย์จะให้นึกอย่างนี้นะคลื่นวิทยุคลื่นทีวีเรามองไม่เห็นถูกไหม
ใช่ค่ะ
เราจะเห็นก็ต่อเมื่อปรากฏเป็นภาพ
ค่ะ
ชี่จะเป็นอย่างนั้นคือเราไม่รู้หรอกว่าพลังงานชี่อยู่ตรงไหนแต่ว่าชี่จะปรากฏคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับบ้านของเราแบบนี้อย่างดังนั้นอาจารย์บอกว่าสิ่งแรก
อืม
ที่เราจะมองคือเราพยายามให้บ้านของเราเนี่ยตั้งอยู่ในบริเวณที่ข้างหน้าโล่ง
ค่ะอ๋อ
ข้างหน้าโล่งเราสามารถมองเห็นอะไรที่สวยงามทัศนียภาพโดยเฉพาะถ้าข้างหน้าเป็นลักษณะของแม่น้ำจะดีนะคะแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าสระน้ำ
ค่ะ
มันมันต่างกันนะ
ก็เหมือนกับอ่าจะหมายความว่าเป็นเป็นน้ำตามธรรมชาติอย่างนี้เหรอคะ
ใช่เป็นน้ำธรรมชาติหรือไม่ก็ถ้าเกิดเป็นถนนก็ต้องเป็นถนนที่แบบเหมือนเป็นทางที่ค่อนข้างที่จะเรียบหรือโค้งมนอะไรลักษณะที่กำลังพอดีอย่างเงี้ยนะคะทางซ้ายอย่างเงี้ยก็จะต้องมีอ่ะถ้าเกิดมีบ้านคนหรือมีตึกก็จะต้องเป็นตึกที่เขาค่อนข้างที่จะแบบว่าดูแลบำรุงรักษาแล้วก็ไม่ได้สูงมากกว่าบ้านเราจนเกินไปนัก
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าก็คืออาจจะพอพอดีกันไม่ใช่ว่าบ้านเราเตี้ยมากเลย
อืม บ้านเราสองชั้นแต่ดันมีหอพัก
เออคืออันนั้นน่ะจะบอกเลยนะว่าบรรดาหอพักเขาจะดึงเงินเราไปหมดเลยนะคะดังนั้นก็ต้องมีวิธีการปรับแก้ในการติดกระจกสะท้อนอะไรมากมายดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะเป็นผู้เลือกเลือกที่จะแบบวางเราก็พยายามอย่าให้ซ้ายขวาสูงแต่ว่าข้างหลังอะสูงได้
สิบชั้นขึ้นมา อืม อ๋อก็เหมือน
อ่าเพราะเป็นเนินต่ำใช
รู้สึกมั่นคงใช่ไหม่คะว่าเหมือนกับมีคนอยู่ข้างหลังเราแล้วก็ตัวใหญ่อะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะเวลาเข้ามาอย่างเงี้ยอ่าที่ดีๆพลังงานดีๆเข้ามาปุ๊บก็จะถูกดักข้างหลังอ่า
ค่ะ แล้วข้างขวาค่ะอาจารย์
อาจารย์จะ อ่าข้างขวาก็คือจะเหมือนกันก็คือนิ่งแล้วก็ไม่ต้องสูงกับเรามากเหมือนกันคือจะคล้ายข้างซ้ายเพียงแต่ว่าข้างขวาเนี่ยถ้าเราเลือกในลักษณะของบ้านที่เขาแบบมีต้นไม้เยอะๆเขียวๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะดีคือมันเหมือนกับว่าพลังงานดีๆก็จะเข้าหาเรา
ไม่ต้องอ๋อ อืม ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าหน้าบ้านของเราเนี่ยสมมติว่าตรงกับบ้านของอีกคนนึงเลยถ้าบ้านเสมอกันก็ยังโอเคนะแต่ว่าพยายามอย่าให้เหมือนกับ มองเห็นซึ่งกันและกันได้อะไรอย่างนี้มากกว่า
หมายถึงว่าประตูไม่ควรตรงกันอย่างนี้เหรอคะอาจารย์
ใช่อะไรแบบนั้นค่ะแต่ว่าถ้าข้างหน้าโล่งก็ถือว่าจะเป็นการที่ดีมาก
อืม
คือพยายามเลือกบ้านที่องค์ประกอบเสมอเราแต่ข้างหลังสูงเอออย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราแบบมันไม่สามารถเลือกได้
อืม บางทีเราอาจจะไปอยู่ก่อนเขามาทีหลังแต่เขาสร้างสูงกว่าอะไรอย่างนี้
อ่า ใช่แล้วเรากำลังจะต้องไปสร้างบ้านตรงเนี้ยสิ่งที่ปรับก็คือสีสัน
อืม
สีสันมุมต่างๆที่เราจะต้องทำให้บ้านของเราเขาเรียกว่ามีความโดดเด่นขึ้นมาเราจะเห็น ถ้าเกิดเราจะเห็นธุรกิจที่เขาทำในหลายๆที่อย่างเช่นพวก การตกแต่งบ้านหรืออะไรที่เขาจะสร้างบริษัทเขาที่ให้เป็นสีสันสวยงามเห็นไหมหรือว่าอันนั้นคือเขาปรับฮวงจุ้ยในลักษณะของการที่
ค่ะค่ะ อ๋อ
ไหนๆเขาก็ไม่เด่นแล้วอะคือเหมือนกับว่าสถานที่ของเขาเป็นแบบนั้นเขาก็ต้องดึงภาพลักษณ์ดังนั้นบ้านของคุณก็คือว่าอาจจะต้องมีสีสันที่ค่อนข้างไปโทนของธาตุไฟนิดนึงแต่ว่าปรับข้างในให้มีความอบอุ่นอะไรแบบนี้อืม
อืม ค่ะ อืมก็จะเห็นอย่างที่อาจารย์บอกจริงๆนะคะที่บริษัทออกแบบอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีสีสันเป็นสีฟ้าสีเหลืองสีอะไรอย่างนี้
ใช่ อ่าอันนั้นคือจะเป็นสิ่งที่เขาดึงดูดดึงดูดพลังงานดีๆเข้าไปเพราะว่าไม่อย่างนั้นเขาจะไม่มีจุดเด่นแล้วก็ทำให้ข้างในอ่ะขาดความสามัคคี
ค่ะ อืม
บริษัทหลายที่นะคะที่ที่เราจะสังเกตว่าเขาตั้งอยู่ในบริเวณที่มีเสาไฟฟ้าเยอะๆหรือว่ามีแรงกดทับเราสังเกตนั้นเนี่ยถนนแจ้งวัฒนะก็ได้เราดูนะเราสังเกตว่าเวลาเราตึกสูงๆอะค่ะมันจะมีตึกบางทีเป็นเป็นโค้งตึกบางทีเป็นเว้าเราเคยคิดไหมว่าเพราะอะไร
ใช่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 ค่ะ เขาแก้แก้ฮวงจุ้ยเหรอคะอาจารย์
ใช่เขาแก้เขาเขาแก้กันเขาแก้กันประมาณว่าถ้าตึกเนี้ยโค้งนะอ่าคือมันเหมือนกับว่าถ้าถ้าสะท้อนอ่าถ้าเว้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแหล่งที่รับต้องการรับพลังงานดีๆแล้วก็สะท้อนพลังงานไม่ดีออกไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าโค้งก็คือเหมือนกับว่าจะปกป้องพลังงานดีๆไว้ไม่ให้ใครเอาไปอะไรอย่างเงี้ยคือต่างแต่ละตึกอย่างเงี้ยก็จะก็จะมีมีคือถ้าเกิดว่าเราตั้งอยู่ในบริเวณที่มีตึกเราก็ต้องดูด้วยว่าตึกนั้นอ่ะเขามีลักษณะสร้างแบบไหนไม่ใช่ว่าเขาไปเว้าเราก็ไปเว้ากับเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นว่าเขามาก่อนแล้วถ้าเกิด
อื ม ค่ะ อืม มันก็ไปชนกันอยู่
ใช่แล้วอย่างอย่างตรงเซ็นทรัลแจ้งเห็นไหมคะทางที่จะเข้าห้างของเขาอย่างเงี้ยเราจะสังเกตนะ
เขาจะเป็นทางโค้งเข้าไป
อ่ามันจะเป็นทางโค้งมันจะเป็นเขาเรียกเป็นมังกรคนจีนเขาจะถือในเรื่องของมังกรมากอะนะคะเพราะว่ามังกรเนี่ยจะนำความโชคดีแล้วก็ชี่จะชอบเดินแบบนี้ไงเดินแบบว่าเป็นแต่ว่าไม่ใช่โค้งแบบหืมอ่าอะไรอย่างนั้น
อืม ไม่ใช่พุ่งเข้าไป แล้วก็ไม่ใช่โค้งจนจนเวียนหัว
ใช่ค่ะดังนั้นเนี่ยหน้าบ้านของเราทิศทางการเลี้ยวเข้าบ้านเราก็ต้องดูว่าถ้าเกิดว่าเราจะเข้ามาในบ้านของเราเนี่ยทางโค้งมนดีไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเป็นจุดที่ทำให้บ้านหลังนั้นอยู่ได้อย่างสงบสุขแล้วก็โชคลาภจะเข้าอยู่ตลอดเวลา
อืม ค่ะแต่ก็จะสังเกตได้นะคะอาจารย์ว่าบ้านที่สร้างใหม่สมัยนี้อะ
อืม
จะจะส่วนใหญ่จะเป็นทางโค้งก็ก็เยอะ
ใช่ค่ะเพราะว่าหลายคนจะศึกษาในเรื่องของฮวงจุ้ยแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีผลมากอย่างน้อยๆอ่ะเวลาทางแบบเนี้ยมันทำให้เราเดินไม่ไม่แบบเขาเรียกว่ามีสติด้วยอย่างเงี้ยอืม
ใช่เพราะว่าถ้า ถ้าทางตรงบางทีเราไม่ต้องมองทางก็ได้ค่ะแต่ถ้าทางโค้งต้องมองไม่งั้นเดี๋ยวหลุดทาง
ใช่ อ่าแล้วก็แต่ว่ามันก็จะไม่ใช่โค้งแบบลักษณะแบบโหเรา
แบบเวียนหัวแบบกลับกลับกลับอะไรอย่างนี้
เออ อะไรแบบนั้นอย่างนี้ละค่ะอือหือ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงหน้านะคะเราจะมาเปิดรับสายหน้าไมค์กัน คุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะได้ได้คำแนะนำถ้าหากบ้านของคุณอยู่ระหว่างที่ที่เป็นตึกสูงหรือว่าอยากจะถามว่าบ้านลักษณะอย่างนี้บริเวณรอบบ้านเป็นอย่างนี้ถูกต้องหรือเปล่าถ้าไม่ถูกต้องควรจะแก้ไขยังไงและมีอีกหนึ่งอย่างค่ะที่วันนี้อาจารย์อาจารย์เดียจะแถมให้ก็คือให้คุณบอกเลขที่บ้านแล้วก็บอกเบอร์โทรศัพท์ที่บ้านมาอาจารย์เดียจะบอกว่าเลขนั้นดีหรือไม่ดีจะเสริมมงคลยังไงและจะแก้ยังไงค่ะพบกันในช่วงหน้าค่ะ